สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการวิ่งงานแบบบริการช่วยซื้อนะฮะหรือว่างาน ไลน์แมนมาร์ทนะครับ เนี่ยจุดสังเกตก็คือ อ่าจะมีตัวสัญลักษณ์เป็นรูปบ้านสีส้มนะฮะ อ่าตอนนี้ราคาของอยู่ที่สามร้อยสี่สิบบาทนะฮะให้ไปรับที่ร้าน เจ๊ป๊อปจำหน่ายเนื้อโคขุนนะฮะไปส่งที่หมู่บ้านชลดานะครับ อ่าพอรับงานได้เสร็จก็โอเคเดินทางไปยังร้านนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักร้านนะฮะก็กดดูแผนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปั๊บ
Head north, then
ไปทาง ไหนไปทางไหนครับ
turn right.
อยู่ตรงไหน ออยู่ในซอยห้าสิบทับสองหรือเปล่า โอเคอยู่ซอยห้าสิบทับสองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปรับ กันเลย เดี๋ยวโทรโทรถามร้านก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์
ฮัลโหลค่ะ
ไลน์แมนสวัสดีครับอันนี้ร้านอยู่ตรงไหนครับ
เอ่ออยู่ตรงซอยลาดกระบังห้าสิบทับสองชื่อหอพักว่าไม้เพชรเก้าค่ะพี่เข้ามาข้างใน
อ๋อเออเป็นมันจะเป็นบ้านใช่ไหมโซนโซนบ้านใช่ไหมครับ
ใช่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 ค่ะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับกำลังเดินทางไปนะครับ ครับเอ่อของเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาถึงแล้วฮะยืนยันถึงร้านค้านะครับ
ค่ะว่า
ครับไลน์แมนมาถึงแล้วอ่าอยู่หลังไหนครับ
อ๋ออยู่ข้างๆนิติอะค่ะที่มีรถกระบะวีโก้อยู่ข้างหน้าอะค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับครับ
จ้า
มาถึงแล้วครับไหนเอ่ย อ๋อนี่เลยใช่ไหมฮะอ๋อ ขอบคุณครับ
ยอดต้องเอาที่ใครอะคะ
ยอดเหรอเดี๋ยวนะนะเอ่อมันต้องเดี๋ยวนะผมดูก่อน อ๋อจ่ายเงินสดครับผมโอเคลืมเลย พอดีเพิ่งรับตัวแรกครับงานแบบนี้ <laughs> ก็เลยดู
ไม่ได้ลงแบบตัดเครดิตไว้
ใช่ใช่อ๋อลงแบบจ่ายเงินสดใช่ไหมฮะโอเค
จ่ายเงินสด
สามร้อยสี่สิบ นี่ถ้าไม่ทักนี่ผมไปเลยนะ <laughs> นี่ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววางตรงนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับครับผม อันนี้คือสินค้านะครับ ก็น่าจะเป็น เนื้อโคขุนฟิตนะฮะ เอ่อโอเคยืนยันการรับสินค้า ปั๊บอ่ะให้ห้าดาว โอเคหมู่บ้านชลดานะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูยอดนะฮะ ค่าส่งอยู่ที่ สี่สิบสี่บาทนะ สี่สิบสี่บาทมี ค่าอะไรบ้าง รายละเอียดไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวต้องบอกต้องต้องดูตอนตอนจบงานนะ โอเคหนึ่งเจ็ดแปดซอยสี่ทับสี่ โอเคไปส่ง ยืนยันถึงที่หมายนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับไลน์แมนมาถึงแล้วครับผม
เอาเอาวางไว้ได้เลยค่ะ
เอ่อไม่ต้องสแตมป์เหรอครับ
เออสแตมป์มันอยู่ตรงโต๊ะอะค่ะ
อ๋อให้ผมสแตมป์เลยใช่ไหมฮะ พอดีพอดีประตูรั้วมันปิดเปิดเข้าไปได้เลยใช่ไหมฮะ
อ๋อมันปิดเหรอ
ใช่ครับมันรูดปิดอยู่
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ครับผม ขอบคุณนะครับลูกค้า โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนนิดนึงนะ เอ่อ ระยะทางที่ผมเดินทางมารับนะก็อยู่ที่ สามจุดสามสอง มาส่ง สามจุดเก้าเจ็ด นะ ก็ได้ค่าส่ง สี่สิบสี่ บาทนะครับก็น่าจะมีบวกเพิ่ม ห้า บาทนะฮะตามที่เขาได้กล่าวไว้นะครับ ก็ได้รับเงินแล้วลูกค้าโอนมาให้เรียบร้อยนะครับ กด ได้รับเงินแล้วยืนยันนะ ก็มีรับโอนอะไรเนี่ยโอนเงิน หกจุดสามสอง คืออะไร อ๋อตัดจากเครดิตนะครับก็มีค่าธรรมเนียมนะก็คือ น่าจะบวกเพิ่มมาเป็น ห้า บาทนะครับนี่นะฮะ โอเคก็ อย่าลืมสังเกตสัญลักษณ์บ้านส้มนะฮะ อันนี้เป็นงานไลน์แมนมาร์ทนะครับโอเคก็ เสร็จเรียบร้อยนะฮะตกลง อ่าโอเค